สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่โชค มีแต่ลาภนะคะ วันนี้คุณแม่ก็มีสินค้านะคะ มาโปรโมชั่นลดราคาให้กับ FC สายบุญทุกท่านค่ะ อยากขายนะคะ รองเท้าเย็บมาเยอะมากเลย เย็บมาเยอะเยอะนะคะ เย็บมาเยอะมากเต็มบ้านเลยนะคะ วันนี้คุณแม่มีรองเท้านะคะ มาให้กับ FC ได้ F กันนะคะ ในราคาโปรโมชั่นนะคะ ในราคาโปรโมชั่น รองเท้าที่คุณแม่จะยกนี่สวยงามมาก เป็นรองเท้าผ้าคามนะคะ อย่างดีเลยนะคะ อย่างดีใส่สวยๆค่ะ เป็นรองเท้าผ้าคามอย่างดีนะคะ ใส่สวยงามมากนะคะ ใส่สวยงามมากเลยนะคะ เป็นรองเท้าผ้าคามอย่างดีเลย ใส่สวยงามมากนะคะ ตัวนี้เย็บจากผ้าคามนะคะ เย็บจากผ้าคาม ส้นก็ไม่ยาวมากนะคะ พอดีสวยนะคะ ส้นไม่ยาวมาก พอดีสวยเลยนะคะ พอดีสวยพอดีใส่ไม่ยาวมากนะคะ ไม่สูงมากนะคะ พอดีใส่พอดีสวย ตัวนี้เป็นเบอร์ 36 นะคะ ตาไม่ดีนะ เป็นเบอร์ 38 ค่ะ สวยงามมากนะคะ FC ท่านใด F คุณแม่โปรโมชั่นท่านอยู่ที่คู่ละ 500 บาทเท่านั้นเองค่ะ คู่ละ 500 บาทนะคะ เพราะว่าอยากขายเนาะ อยากขายมากๆเลย คู่ละ 500 บาทนะคะ สวยมากค่ะ เบอร์ 38 นะคะ เบอร์ 38 ค่ะ ต่อมาเป็นสีแดงค่ะ สีแดงนี่เบอร์ 39 นะคะ อันนี้ก็ไม่สูงมากแต่สวยนะคะ ใครชอบสไตล์ผ้าทอมือนะคะ เอามาเย็บรองเท้านี่ทางร้านเย็บเองค่ะ ทางร้านเย็บเองสวยงามมากนะคะ คุณแม่ก็ไปใส่คู่หนึ่งสีแดง สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย ตัวนี้เบอร์ 39 ค่ะ ส้นก็ไม่สูงมากนะคะ พอดีใส่นะคะ แล้วมีสายรัดอย่างดีเลยนะคะ คุณแม่โปรโมชั่นท่านอยู่ที่ 500 บาทนะคะ 500 บาทเท่านั้นเองค่ะ 39 นะคะ เบอร์ 39 นะคะ ต่อมาเป็นสีครามค่ะ ตัวนี้อย่างดีนะคะ สีบรอนซ์เงินแล้วก็สีครามนะคะ เราดีไซน์แบบสวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ส้นไม่สูงมากนะคะ ส้นไม่สูงมากค่ะ ดูในจอเหมือนสูงของจริงไม่สวยนะคะ แค่นี้เองค่ะ นิดเดียวนะคะ นิดเดียว อันนี้ 37 ค่ะ สวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ นี่เบอร์ 37 นะคะ เบอร์ 37 เบอร์ 37 ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นรองเท้าผ้าคามนะคะ ทางร้านเย็บเองนะคะ แต่ตอนนี้ตลาดเงียบมาก ตัวนี้เป็นตัวสีทองค่ะ ตัวสีทองตัวนี้ 39 ค่ะ สวยมาก ใครมีชุดสีทองนะคะ F รองเท้าไปใส่นะ สวยงามมากๆเลยค่ะ 500 บาทนะคะ 500 บาทเป็นผ้าทอมืออย่างดีเลย 500 บาทเท่านั้นเองค่ะ ต่อมาเป็นสีครามส้นสูงนะคะ แบบเดินแบบเลย อันนี้สูงนะคะนี่เป็นส้นสูงค่ะ ท่านใดสนใจส้นสูงนะคะก็ F ได้นะคะ คุณแม่ก็โปรโมชั่นท่านเหมือนเดิมค่ะ คู่ละ500 บาทนะคะ คู่ละ500 บาทตัวนี้39นะคะ เบอร์39เบอร์39ค่ะ สีคราม ส้นสูงสีครามนะคะ ต่อมาเป็นปลายแหลมนะคะ ส้นไม่สูงค่ะ ตัวนี้38ค่ะ38นะคะ ส้นไม่สูงค่ะ38 38นะคะ สวยงามมากค่ะ500 บาทเท่านั้นเอง ต่อมาตัวนี้42ค่ะ ในเบอร์42นะคะ เบอร์42ค่ะ เบอร์42ใหญ่ยาวมากเลยนะคะ500 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใส่ดีมากทนมากเลยนะคะ โอ้นี่ก็ส้นสูงค่ะ ส้นสูงเบอร์40นะคะ ตัวนี้ส้นสูงเบอร์40ค่ะ500 บาทเหมือนกันนะคะ เป็นผ้าครามอย่างดีเลยนะคะ เป็นผ้าครามอย่างดีเลยนะคะ อันนี้สีม่วงค่ะ สีม่วงนะคะ เบอร์40ค่ะ สวยมาก พื้นไม่สูงมากนะคะ พื้นไม่สูงมากนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น อันนี้ผ้าใบค่ะ อันนี้เป็นส้นสูงคุณแม่ยกส้นสูงก่อนนะคะ คุณแม่ยกส้นสูงก่อนค่ะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ เบอร์38ค่ะ เป็นสีบอลเงินนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเขียนมือนะคะ สวยมาก สีบอลเงินค่ะ สีบอลเงินนะคะ เบอร์38ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสีครามค่ะ สีครามเบอร์42ค่ะ สีครามเบอร์42นะคะ สีครามเบอร์42ค่ะ อ๋อ ตัวนี้เป็นสีส้มนะคะ สีส้ม สีส้มเบอร์39ค่ะ สวยงามมาก สีส้มเบอร์39ค่ะ สวยงามมากเลย สีส้มเบอร์39 ตัวนี้เป็นสีแดงค่ะส้นต่ำนะคะ เป็นสีแดงส้นต่ำค่ะ สีแดงส้นต่ำเบอร์39นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เบอร์39คู่นี้คุณแม่ใส่แล้วนี่ของคุณแม่ ในรองเท้าคุณแม่ เพื่อ เอารองเท้าสีแดงแม่ไปเก็บไว้นะ หากองใส่บอกรองเท้าสีแดงของแม่
หากองใส่
กองไปอยู่ทั้งห้องเก็บของแล้วก็ เอาปากกาเขียนมาเกิบแม่ใส่แล้วสีแดง
ของเครื่องเก็บของ
จ้ะ สีบอลค่ะสีบอล สีบอลเบอร์39ค่ะสวยงามมากเลย คู่ละ500 บาทนะคะ เอียง เสียงอะไร ตัวนี้สีส้มค่ะ เบอร์38ค่ะ นี่จะเป็นส้นสูงนะคะแบบใส่เดินแบบเลยนะ แบบใส่เดินแบบเลยค่ะ ตัวนี้สีม่วงค่ะส้นสูงค่ะ40ค่ะ ส้นสูงสีม่วงนะคะสวยๆค่ะ ท่านใดอยากได้รองเท้าใส่เดินแบบแวะมานี่เลยนะคะ แวะมานี่เลย สีส้มค่ะสีส้ม สีส้มค่ะ สีส้มสวยงามมากเลยนะคะ สีส้มสวยงามมากเลยค่ะ สีส้มนะคะ ต่อมาสีบอลค่ะสีบอล สีบอลนะคะสวยๆเลย สีบอลค่ะ คู่ละ500 บาทนะคะคู่ละ500 บาท ขายถูกๆไปเลยนะ อันนี้สีม่วงค่ะ เบอร์39สีม่วงส้นสูงสวยงามมาก สวยงามมากเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผ้าใบนะคะ ผ้าใบก็จะมีอันนี้ เบอร์39ค่ะสีล้วนนะคะ ใส่ดีมากเบอร์39อันนี้โปรโมชั่นท่านอยู่ที่450 บาทค่ะ เป็นผ้าใบนะคะเบอร์39นี่เบอร์40ค่ะเป็นสายฝนค่ะ
แล้วว่าใส่
เอาไว้คุณละมองที่แม่ มองไว้เกือบ ค่ะ40นะคะ เบอร์40คู่ละ450 บาทค่ะ FC ท่านใดเห็นคุณแม่ลงคลิป F เลยนะคะผ้าใบ สวยงามมาก นี่ก็ลายสายฝนค่ะเบอร์40เบอร์40นะคะสวยงามมากเลยนะคะเป็นผ้าครามสี่ตะกอค่ะ เป็นผ้าครามสี่ตะกอนะคะ ต่อมาก็ ลายสายฝนเหมือนกันเบอร์37ค่ะ เบอร์37นะคะ เพื่อแบบเกิดมาคู่นึงทั้งหนาผ้าใบ อันนี้เบอร์36ค่ะ
ไม่เอาอะไร
เอามาเอาเกิบผ้าใบมาอีกกล่องนึง
เอาไปหมดเลยป่ะ
เอามากล่องเดียว นี่37 37ค่ะ มีทุกเบอร์ทุกไซส์เลยนะคะ ถึงเบอร์42เลย FC ท่านใดดูคุณแม่อยู่นะคะ แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ 081 ค่ะ 380 4338 แม่สวยสกลนครนะคะกราบขอบคุณแล้วก็กราบสวัสดีค่ะผ้าผืนใหญ่เรายังมีเยอะอยู่นะคะ โปรโมชั่นให้ท่านผืนละ220 บาทค่ะผืนเล็กนะคะ2ผืน350ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ FC ท่านใดสนใจแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ 081 ค่ะ 380 4338 แม่สวยสกลนครนะคะ สวัสดีค่ะ